คือเดี๋ยวนี้อารมณ์คนมันเปลี่ยนไง
ครับ
คือจริงๆบทบาทนี้เนี่ยมันต้องเป็นบทบาทของกกต
อืม
แต่อารมณ์คนมันเปลี่ยนกันเลยคือรู้สึกว่าเอ้ยไม่เคยเชื่อกกตเท่าไหร่
อา ๆ
นะเอ้กกตทำงานเคยขันแข็งจริงหรือเปล่ามีความเป็นกลางจริงหรือเปล่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหม
ครับ
เอ๊ะทำไมเรื่องสวเนี่ยรู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
นะครับเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรออกมาเลยที่เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมครับคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะไว้ใจกกตในการให้ทำงานต่อไปได้ไหมก็เลยไป
ครับ
หาสิ่งที่จะเชียร์ใหม่ก็คือหา
อืม
ดี เอส ไอแล้วพอหา
ครับ
ดี เอส ไอ ปั๊บ ดี เอส ไอ ขึงขังมาปั๊บเนี่ย
อืม
กองเชียร์ไปทางนู้นหมดเลยนะ
ก็เฮไปทางนู้นหมด อืม
คือชาวบ้านก็เชียร์รับเลยรับเลย
ครับ
นะครับประเภทว่าเอาเลยเต็มที่อยากให้ ดี เอส ไอ เข้ามาทำ
อืม
เนื่องจากไปเรื่องของอะไรล่ะพวกแชร์ต่างๆที่อะไรที่เป็นข่าวเป็นข่าวเมื่อต้นปีเนี่ย
ครับ อะฮะ ๆ
เอ่อเรื่องของอะไรอ่ะเอ่อเอ่อการทำธุรกิจทุจริตต่างๆเหล่านี้นะ
อาๆ หลายคดี
ดีเอสไอ เขาทำได้เขาทำได้ดี
คดีใหญ่ ๆ ครับ ๆ
นะครับ